ขอต้อนรับสู่ Better Story Podcast สวัสดีค่ะ วันนี้ช่วง browsebook นะคะ อิงก็อยากจะมาเล่าถึงหนังสือนะคะ อีกเล่มหนึ่งที่ก็ติดอันดับอยู่บนเคาน์เตอร์ bestseller นะคะ ของทุกๆร้านหนังสือเลย นั่นก็คือหนังสือที่มีชื่อว่า Into the Magic Shop ค่ะ เราทุกคนล้วนมีร้านเวทมนต์อยู่ในใจนะคะ ผู้เขียนคือ ดอกเตอร์เจมส์ อาร์ โดตีนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่วงดนตรีเกาหลีนะคะ วง bts ค่ะ ใช้เป็นแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงที่ชื่อว่า Magic Shop ด้วยนะคะ ก็เห็นโปรยปกแบบนี้นะคะ เราก็โดนตกมาตามระเบียบนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ เพราะว่าหนังสือก็ไม่ได้หนามากเนาะ ก็อ่านจบได้ในเวลาอันรวดเร็วค่ะ แล้วก็เนื้อเรื่องหรือว่าการเล่าเรื่องนะคะ ก็ไม่ได้แบบว่าซับซ้อนอะไรมากเนาะ เพียงแต่ว่าก็อาจจะค่อนไปทางการเล่าคล้ายๆนิยายนิดนึงค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการแชร์ประวัติชีวิตนะคะ ในตอนเด็กๆของคนเขียนก็คือดอกเตอร์เจมส์โดตีนี่แหละเนาะ แล้วก็อาจจะมีการเป็นทริคของผู้แปลนิดนึงอะนะคะ เกี่ยวกับการเล่นคำก็คือคำว่า magic เนี่ย Magic Shop เนี่ย ในที่นี้เนี่ยมันก็อาจจะแปลว่าเวทมนต์นะคะ หรือว่าแปลว่ามายากลก็ได้นะคะ ซึ่งก็ในเรื่องเนี่ย พูดถึงว่าการที่ดอกเตอร์เจมส์โดตีเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยได้มีการ ก็อาศัยอยู่ในชนบทนะคะทั่วไปแล้วก็มีการได้ไปทำความรู้จักกับร้านที่ขายมายากลขายอุปกรณ์มายากลเนี่ยอยู่ร้านนึงนะคะแล้วก็ร้านนี้เนี่ยก็เป็นร้านที่สอนนะคะทริคมายากลบางอย่างให้เขานะคะซึ่งก็หลักๆเนี่ยเขาก็จะพูดถึงเรื่องของเกี่ยวกับคล้ายๆการการควบคุมจิตใจ การบริหารสมอง การบริหารอารมณ์ การบริหารจิตใจ การเชื่อมโยงความคิดที่สามารถจะดึงดูดสิ่งต่างๆรอบตัวเข้ามาหาตัวเองได้นะคะ คล้ายๆกับแนวคิดของหนังสือ The Secret นั่นแหละ ที่พูดถึงเรื่องของการที่แบบเราคิดอะไรในใจแล้วแบบสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันแบบก็จะดึงดูดเข้ามาเหมือนแบบว่าถ้าเรามีพลังบวกมากๆเราก็จะดึงดูดแต่เรื่องบวกๆเข้ามาหรือว่าถ้าเราเชื่อมั่นหรือว่าคิดอะไรบางอย่างอยู่ในหัวแล้วภาพคิดนั้นน่ะมันชัดเจนมากนะคะมันก็อาจจะเกิดขึ้นจริงได้อันนี้ก็เป็นแนวของจากหนังสือ The Secret นะคะซึ่งเรื่องนี้ก็มีการพูดถึงแตะๆในเรื่องราวแบบนี้อยู่ก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันทีเดียวนะคะแต่ว่าก็มีการพูดถึงทริคของการ เอ่อเป็นการเล่นเวทมนต์หรือว่าเล่นกลนี่แหละนะคะก็เป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็เป็นระบบนะคะก็ค่อยๆเล่าอย่างละเอียดอย่างประณีตเหมือนกันเนาะไม่ได้เร่งรีบอะไรนะคะแล้วก็ในเรื่องเนี่ยก็จะมีการเล่าถึงการเป็นอาชีพศัลยแพทย์ของดอกเตอร์เจมส์โดตีเนี่ยนะคะก็อาจจะมีการอธิบายขั้นตอนของการผ่าตัดที่แบบละเอียดเกาหลีนิดนึงอะเหมือนเราดูซีรีส์เกาหลีแล้วก็แบบว่าจะหลดมีดลงไปแล้วก็แบบผ่าแล้วก็เลือดสาดอะไรเงี้ยอ่ะนิดนึงแต่ว่ามันเป็นการใส่รายละเอียดปนความรู้สึกให้เราเข้าใจได้ถึงความรู้สึกของนายแพทย์ผู้ที่เป็นคนผ่า กับคนไข้ผู้ที่ถูกผ่าแล้วก็ญาติคนไข้ต่างๆนะคะที่นั่งรอความหวังจดจ่อที่จะรอผลลัพธ์ที่ที่ดีจากจากหมอนะคะมี่ก็มีความคาดหวังตรงนี้อะไรเงี้ยก็มีการบรรยายในส่วนตรงนี้บ้างนะคะในช่วงแรกกับช่วงท้ายส่วนช่วงกลางเนี่ยค่ะก็จะพูดถึงการเจริญเติบโตของประวัติผู้เขียนเนี่ยไปเรื่อยๆเนาะตั้งแต่ตอนเด็กที่ค้นพบร้านเวทมนต์นะคะแล้วก็ใช้เวลาเนี่ยอยู่กับร้านเวทมนต์สักพักใหญ่ๆนะคะจนกระทั่งร้านเวทมนต์นี้จากไปแล้วก็เขาก็ได้เติบโตขึ้นแล้วก็ใช้เวทมนต์ใช้กลเนี้ยที่ได้ศึกษามาเนี่ยบริหารจิตใจช่วยในการแก้ปัญหาครอบครัวตัวเองแล้วก็ช่วยในการแก้ปัญหาทางอารมณ์ต่างๆนะคะแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาเหมือน break the wall อะค่ะทำลายกำแพงกฎเกณฑ์บางอย่างนะคะที่ที่มันอาจจะฟังดูไม่ make sense เลยสำหรับเขานะคะเพื่อจะ make it happen นั่นเองทำให้เรื่องอื่นๆเนี่ยได้เกิดขึ้นมาอย่างดีนะคะแล้วก็ส่วนในช่วงท้ายๆเนี่ยค่ะก็จะพูดถึง แนวคิดที่คล้ายๆกับพุทธศาสนามากเลยนะคะก็จะมีการพูดถึงว่าแบบคือเมื่อชีวิตได้รับการเติมเต็มจากความต้องการความอยากได้อยากมีทุกอย่างแล้วเนี่ยค่ะก็จะไปถึงจุดสูงสุดที่อาจจะถามหาว่าจริงๆแล้วความสุขของเราคืออะไรนะคะความสุขที่แท้จริงของเราคืออะไรกันแน่เรามีทุกอย่างเรามีทุกอย่างร่ำรวยมหาศาลมีทุกอย่างที่มนุษย์คนหนึ่งจะสามารถมีได้ในแง่วัตถุเนาะแต่ว่าทำไมเขายังรู้สึกว่าเขาขาดขาดอะไรบางอย่างขาดจุดประสงค์ในการใช้ชีวิตขาดเป้าหมายในการดำเนินชีวิตต่อไม่รู้ว่าจะอยู่ไปทำไมอยู่ไปเพื่อใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทำให้ช่วงหลังเนี่ยท้ายๆค่อนข้างที่จะ เข้าไปในแง่ของแนวคิดพุทธศาสนานิดนึงเนาะที่ว่าด้วยเรื่องของความสุขก็คือการให้การเอื้ออาทรหรือว่าการมีความสุขที่ได้เห็นคนอื่นเนี่ยมีความสุขเหมือนกันนะคะซึ่งอาจจะคล้ายๆกับหลักพรหมวิหารสี่ของศาสนาพุทธเลยนะคะที่พูดเรื่องเมตตากรุณามุทิตาแล้วก็อุเบกขาซึ่งก็มีการพูดถึงอะไรตรงนี้ค่ะในหนังสือเนี่ยในมุมนี้ค่อนข้างชัดเพียงแต่ว่าไม่ได้ใช้คำนี้เท่านั้นเองนะคะไม่ได้ใช้คำว่าพรหมวิหารสี่ไม่ได้ใช้คำว่าเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาไม่ได้ไม่ได้ใช้แบบนี้แต่ว่าคำอธิบายอะค่ะไม่ว่าจะเป็นการพูดถึงเรื่องของการเอื้ออาทรการให้การมีเอมพัตตีนะคะการเข้าใจจิตใจผู้อื่นนะคะการรู้สึกสงสารเห็นใจนะคะแล้วก็นำไปสู่การแม้แต่การปล่อยวางการเพิกเฉยกับสิ่งที่ควรจะเพิกเฉยนั่นเองนะคะแล้วก็หลักๆเนี่ยรายละเอียดในเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะเล่าเน้นไปถึงเรื่องของการเจริญสติการบริหารจิตใจ การทำสมาธิอะไรเงี้ยนะคะเพื่อจัดการกับอารมณ์ต่างๆนะคะแต่ว่าค่อนข้างที่จะเล่าไปในทางบริบทของฝั่งตะวันตกนะคะซึ่งอิงค่อนข้างมั่นใจว่าด็อกเตอร์น่าจะไม่ใช่พุทธนะคะก็เลยไม่ได้มีการใส่คำคำพูดหรือว่าคำศัพท์อะไรที่เป็นของศาสนาพุทธเข้าไปอะค่ะแต่ว่าเหมือนสิ่งที่แกค้นพบจากการนั่งสมาธิอะไรเงี้ยค่ะก็คือเป็นประโยชน์ที่เกิดจากตรงนี้ซึ่งอิงมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเชื่อมโยงกับแนวคิดของพุทธมากนะคะเพราะว่าพุทธเราก็ based on ความเป็นจริงเยอะอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นหนังสือที่อ่านแล้วก็โอเคเราเองก็ได้สมาธิเนาะแล้วก็รู้จักวิธีการที่จะรู้จักตัวเองแล้วก็ รู้จักการจัดการกับอารมณ์หรือว่าการมองการนั่งสมาธิหรือการทำสมาธิเนี่ยเป็นทางออกอีกแบบนึงนะคะของการจัดการกับภาวะอารมณ์หรือว่าภาวะต่างๆในชีวิตนะคะก็อิงมองว่าอย่างนี้นะหนังสือเล่มนี้พยายามจะสอนว่าคือในช่วงที่อารมณ์เรากำลังขุ่นมัวค่ะจริงๆแล้วเราก็คิดอะไรไม่ออกหรอกเนาะภาพอะไรต่างๆมันก็พร่าเลือนมุมมองอะไรต่างๆมันก็เห็นไม่ชัดไปหมดเลยอะค่ะเพราะว่าเรากำลังตกอยู่ในสนามอารมณ์ใช่ไหมมีแต่ความแบบไม่ว่าจะรักโลภโกรธหลงอะไรก็ตามนะคะมันก็ทำให้เราแบบเหมือนถูกปิดตาไปซะหมดอะค่ะแต่ว่าการทำสมาธิเนี่ยเหมือนการเรียกสติการเคลียร์สติของตัวเองนะคะกลับมาอยู่กับตัวเองสักพักนึงถามตัวเองนะคะเคลียร์อารมณ์ความรู้สึกต่างๆนะคะให้จิตใจมันว่างเปล่าแล้วเราอาจจะได้ถามตัวเองได้เห็นตัวเองชัดขึ้นนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหรือว่าสิ่งที่เรากำลังจะตัดสินใจเนี่ยมันถูกต้องมันดีพอมันใช่สิ่งที่เราต้องการจริงไหมไม่ใช่แบบความหุนหันพลันแล่นตรงนั้นนั่นเองนะคะแล้วก็ในส่วนของการเจริญเติบโตต่างๆในระยะเวลาที่ดร.เจมส์ได้เล่าไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะก็กลับเข้ามาสู่ quote นะคะที่อิงก็จะนำเสนอสำหรับหนังสือเล่มนี้ซึ่งคนอื่นเนี่ยอาจจะนำเสนอในมุมของสมาธิเนาะแต่ว่าในมุมของอิงอะค่ะ quote ที่อิงได้จากหนังสือเล่มนี้และอิงรู้สึกว่ามันดีมากๆนะคะก็คือ quote ที่เกี่ยวกับมนุษย์นะคะที่มีประโยคแบบนี้ค่ะ บ่อยครั้งคนที่ทำให้ผู้อื่นเจ็บปวดนั่นแหละคือคนที่เจ็บปวดที่สุด นะคะคือมันเป็น point ที่ด็อกเตอร์เนี่ยกำลังพูดถึงมุมของที่ตัวเองอะค่ะถูกกระทำมาจากหลายๆส่วนมากมายทำไมต้องเป็นฉันแบบอารมณ์แบบอะไรๆก็กูทำไมโลกนี้มาลงแต่ที่ฉันอย่างเดียวอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าเขาก็นึกถึงคำสอนนะคะของรูทก็คือซึ่งเป็นผู้สอนกลนี้ให้เขาเนี่ยที่พูดว่าเออแบบจิมยูรู้ไหมว่าบางครั้งเนี่ยคนที่ชอบทำให้คนอื่นเจ็บปวดอะเขาก็คือคนที่เจ็บปวดที่สุดมันทำให้เขาอะ มีความเจ็บปวดในใจแล้วเผยแผ่สิ่งเนี้ยออกไปหาคนอื่นหมดนะคะอิงก็มานั่งคิดกับประโยคนี้เออก็จริงเนาะเพราะตอนที่เรา happy อะค่ะเราย่อมอยากที่จะให้คนอื่นนะ รู้สึก happy เหมือนกับเราใช่ไหมคะตอนที่เราไม่รู้สึกอะไรเฉยๆเราก็ไม่ได้มี moment บวกลบอะไรกับใครใช่ไหมแต่ตอนที่เราเจ็บปวดอะค่ะเราอาจจะอยากให้คนอื่นเขาเจ็บปวดบ้างเพราะว่าเราอะไม่อยากจะเป็นผู้ที่เจ็บปวดหรือรับความรู้สึกนั้นอยู่คนเดียวก็เลยอาจจะหาทางทำให้แบบ เธอทำฉันเจ็บฉันต้องทำเธอเจ็บกว่าอะไรแบบนี้ซึ่งในความเป็นจริงอะค่ะ คนที่ยิ่งเจ็บปวดมากเท่าไหร่ยิ่งจะอยากทำให้คนอื่นเจ็บมากเท่านั้นนั่นนี่คือเรื่องจริงเพราะว่าตัวเขาอะสะสมความเจ็บปวดไว้เต็มไปหมดเลยแล้วเขาก็อยากที่จะระบายมันออกไปให้คนอื่นได้รับสิ่งสิ่งแย่ๆอะไรแบบนี้ไปจากไปจากเรื่องนี้บ้างอาจจะทำให้เขารู้สึกดีขึ้นแต่อิงมองว่ามันไม่ใช่ทางแก้ปัญหาหรือทางแก้ให้ความเจ็บปวดนั้นหายไปมันกลับจะยิ่งทำให้ความเจ็บปวด เพิ่มมากขึ้นซะอีกนะคะนี่ฟังดูแบบ พุทธมากเลยนะคะเราค่อนข้างไปทางแบบ สายปล่อยวางมากทีเดียวนะคะก็ก็จะทำให้เราเข้าใจจิตใจมนุษย์แล้วก็เข้าใจ จิตใจของเราเองมากขึ้นด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะอิงคิดว่าหนังสือเล่มนี้ยังอยู่ในเทรนด์อยู่เนาะแล้วก็ยังเป็น bestseller ค่ะสามารถที่จะหาซื้อได้ทั่วไปเนาะแล้วก็เป็นหนังสือที่ได้รับรางวัลที่ชื่อว่า Award Winning New York Times Bestseller ด้วยนะคะก็ไปหาซื้อติดตามกันได้นะคะไปหาอ่านกันได้กับหนังสือที่มีชื่อว่า Into the Magic Shop เล่มนี้ค่ะ ติดตามช่วง browsebook ได้ใหม่นะคะทาง Better Story Podcast ค่ะรอบหน้าคอยดูกันว่าอิงจะมาแนะนำหนังสือหรือว่ารีวิวหนังสือเล่มไหนที่น่าสนใจกันอีกค่ะ สุดท้ายนี้ถ้าพอดแคสต์นี้มีประโยชน์กับคุณอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง Better Story Podcast ไว้นะคะเจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ